ใครปฏิเสธหรือไม่ว่าชีวิตและลมหายใจไม่ใช่สิ่งที่รักและหวงแหนมากที่สุด แต่พวกเขายอมสละเพื่อรักษาแผ่นดินเกิดไว้ให้เรา ในเดือนพฤศจิกายน 2483 หลังจากผ่านยุทธเวหาครั้งแรกไปแล้ว นักบินรบของไทยยังต้องเผชิญกับศึกใหญ่อีกนับครั้งไม่ถ้วน ฝรั่งเศสส่งเครื่องบินเข้ามาลาดตระเวนและโจมตีอย่างต่อเนื่อง 10 ธันวาคม 2483 มีคนไทยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต กองทัพอากาศจึงตอบโต้ด้วยการส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดในดินแดนอาณานิคมของฝรั่งเศส 7:50 น.นายเรืออากาศโทสานิตนวลมณีได้นำเครื่องบินคอแซร์เข้าไปโจมตีที่ตั้งทางทหาร โดยมีจ่าอากาศเอกเฉลิมดำสำริดทำหน้าที่เป็นพลปืนหลัง ขณะปฏิบัติการรบทั้งสองถูกโจมตีด้วยปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานบริเวณริมแม่น้ำโขง ในที่สุดกระสุนที่ระดมยิงจากภาคพื้นได้เจาะเข้าที่ถังเชื้อเพลิงทะลุจนไฟลุกไหม้ ทำให้จ่าอากาศเอกเฉลิมพลีชีพในหน้าที่ทันที ส่วนนายเรืออากาศโทสานิตถูกไฟลวกและได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่า แต่ยังสามารถประคองเครื่องจนถึงฝั่งไทย โดยพยายามกลับไปลงสนามบินอุดรธานี แต่เนื่องจากเปลวไฟได้โหมไหม้อย่างรุนแรงและรวดเร็ว จึงต้องโดดร่มสละเครื่องด้วยความจำเป็น ทั้งเครื่องและนักบินตกลงในหนองน้ำที่บ้านพรานพร้าวจังหวัดหนองคาย แม้จะรักษาชีวิตไว้ได้และถูกนำตัวส่งมารักษายังโรงพยาบาล แต่อาการบาดเจ็บที่สาหัสได้พรากลมหายใจของท่านไปในอีก 13 วันถัดมา ทว่าความกล้าหาญและเสียสละของทั้งสองท่านยังสถิตอยู่ตลอดไป การสูญเสียไม่ยอมจบสิ้น ฝรั่งเศสยังคงแสดงแสนยานุภาพเพื่อรักษาอาณานิคมด้วยการส่งเครื่องบินเข้ามาในฝั่งไทยอย่างต่อเนื่อง เวลาตี 2ของวันที่ 12 ธันวาคม 2483 นายเรืออากาศตรีจวนสุขเสริมนำเครื่องบินฮอก3จากฝูงบินขับไล่ที่ 70 ขึ้นสกัดกั้นเครื่องบินทิ้งระเบิดของอีกฝ่ายซึ่งมีสมรรถนะสูงกว่าแต่ด้วยปณิธานที่ตั้งมั่นว่าจะป้องกันแผ่นดินไม่ให้อีกฝ่ายลุกล้ำเข้ามาทำอันตรายฝ่ายเราได้จึงสู้อย่างสุดกำลังความสามารถขณะไล่ล่ากันนั้นเครื่องบินของนายเรืออากาศตรีจวนถูกยิงตกที่บ้านตาดทำให้ท่านเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ครั้งนี้ อีกหนึ่งลมหายใจของบุคคลผู้เสียสละเพื่อชาติได้จบลงแต่สงครามยังคงดำเนินต่อเวลานั้นไม่มีใครตอบได้ว่าจุดสิ้นสุดของสงครามจะจบลงตรงไหนและเราต้องสูญเสียอีกเท่าไหร่ จากวีรกรรมครั้งนี้นายเรืออากาศเอกสานิตนวลมณีได้รับพระราชทานยศเป็นนาวาอากาศตรีต่อมากองทัพอากาศได้นำชื่อของท่านมาตั้งชื่อฝูงบินเรียกว่าฝูงบินสานิตและเป็นฝูงแรกที่ได้ประดับสายยงยศไหมสีเขียว นายเรืออากาศตรีจวนสุขเสริมได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรืออากาศเอก จ่าอากาศเอกเฉลิมดำสำริด ได้รับพระราชทานยศเป็นนายเรืออากาศตรี และทั้งสามได้รับพระราชทานเหรียญดุษฎีมาลาเข็มกล้าหาญ กองทัพอากาศขอน้อมรำลึกถึงความเสียสละของวีรบุรุษทั้งสามท่านที่พลีชีพเพื่อปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานไทยจวบจนทุกวันนี้